เหนือใต้อีสานออกตกไปเบิดทุกคนได้มาเบิด ผมเชื่อว่า น้อยคนที่จะมีความ มีความหนึ่งคือมันต้องมีความมานะมากๆนะทุกคน สองคือมันต้องมีเวลาแล้วก็ต้องมีความ อยากแต่ผมเป็นคนที่ชอบไปวัดอยู่แล้วผมก็เลยอยากความฝันครั้งหนึ่งในชีวิตก็คืออยากอยากจะไป สักการะที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ หลายจังหวัดมีโอกาสก็เลยเก็บน้ำมนต์มาเป็นที่ระลึก นะครับ ได้ยัง ก็คืออันนี้ เดี๋ยวผมแถมให้นะครับ
ต้อนรับสงกรานต์พอดีเลยเนาะ
ตอนรับสงกรานต์ใช้เอาไปผสมน้ำนะครับผมเอาไปผสมน้ำอันนี้จะเป็นเหมือนหัวน้ำมนต์เราก็ไปผสมน้ำนะครับแล้วผมก็จะมี วิธีให้ เป็นเป็นกระดาษแบบนี้ ก็เอาไปทำตามเวลาผสมต้องทำยังไงบ้างต้องใช้อะไรบ้าง นะครับก็จะมีกระดาษให้ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเขียนก่อน อันนี้เป็นฝันครั้งที่หนึ่ง อ่ะรอผมฝันครั้งที่สองก่อนไหมแล้วค่อยแล้วค่อยแคปทีเดียวคนจะได้อยู่จนจบ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวผมเล่าอีกเรื่องหนึ่งก่อน แล้วค่อยให้ทีเดียว ก็คือฝันเมื่อคืน นะครับ ฝันว่า ขับรถไปอยู่ดีๆทุกคน รถที่ผมขับไปทั่วสารทิศไปเอาน้ำมนต์ทั่วแคว้นแดนไทยนี่แหละทุกคนรถคันนี้แหละรถสีดำผมนี่แหละ รถเก๋งสีดำผมนี่แหละ ขับไป ไปรับคน
เปิดยาปิดยา
นะครับไปรับคนอยู่บ้าน โทรบอกให้ไปรับจากทำธุระไปวัดไปอะไรมาผมก็ไปรับ ขับรถไปคนเดียว
นี่ไงสลัด โอ้โห สลับทางเช่า
นะครับ
ทางเช่าสลับ
ก็ผมก็ไปขับรถไป ไปจอดรถติดไฟแดง ก็มีฝั่งตรงข้ามทุกคนก็มีรถ แข่งกันมาเหมือนเขาเหมือนรถแข่งคือเขาเหมือนไล่กันมาจากฝั่งตรงข้าม จอดรถอยู่รถมันก็แฉลบไปแฉลบมาแฉลบไปแฉลบมาอย่างเงี้ย รถเขารถเราน่ะจอดอยู่แล้วเขาก็แฉลบไปแฉลบมาแฉลบไปแฉลบมาเราก็ อยู่เฉยๆของเรานะแล้วเขาก็มาชนรถเรา ทุกคนแล้วรถคันที่หนึ่งในคันนั้นน่ะก็มาชนหน้ารถเราทางขวามือ ชนผมก็ตกใจ ลงมาจากรถ ทุกคนตกใจลงมาจากรถเสร็จปุ๊บ อีกคันที่แข่งกันน่ะอยู่ดีๆถือปืนทุกคน ถือปืน ลงมาจากรถแล้วก็เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มากราดยิงตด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 กราดยิงคนแถวนั้นตายหมดเลย ตัวผม ไปซ่อนอยู่ใต้ท้องรถ ก็เลยรอด จบ
กู้ภัย
เออกู้ภัยมา จบ จบแล้ว
อันนี้สั้นมากเลยนะ
เห็นไหมผมเล่าให้สั้นก็สั้นผมเล่าให้ยาวก็ยาวคือผม สายตาพี่น้อง
สวยซะด้วยนะทะเบียน
ผมไปแอบอยู่ใต้ท้องรถแล้วรอดตายแค่คนเดียว คนอื่นตายหมด
กลับกลับไปคนยิงใช่ไหมยังอยู่อ่ะ
เออเหลือผมกับอีกคนยิงอ่ะยังอยู่ นอกนั้นตายเบิร์ดผมน่ะไปแอบอยู่ใต้ท้องรถ คนที่ติดไฟดงไฟแดงอยู่แถวนั้นตายหมดเลย นรากิจรอด ไปแอบไปลักลี่อยู่ใต้ท้องรถ ก็คือซวยซ้ำซวยซ้อนแบบนี้เขาเรียกว่าซวยซ้ำซวยซ้อนในฝันนะนะพี่น้องครับมันมันเป็นคือคือ มันคือถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะครับมันคือแบบคงหดหู่มากๆแต่มันคือความฝัน
รถก็พังเนาะ
เออ รถก็พัง รถก็พังแถมเรายังต้องมาเห็นคนกราดยิงทุกคน เห็นข่าวที่ปีที่แล้วไหมที่อยู่โคราชที่เขากราดยิงไม่ใช่ปีที่แล้วหรือปีก่อนที่กราดยิงอยู่เทอร์มินอล ที่กราดยิงอยู่เทอร์มินอลน่ะยิงอย่างสั้นเลยพี่น้องแต่ว่าอันนั้นมันมันไล่ยิงมันแบบว่ามันขับมันเดินยิงในห้างใช่ไหมแต่อันนี้มันอยู่สี่แยก มันอยู่สี่แยกไฟแดงแล้วรถจอดตรงนั้นแล้วก็กราดยิงตอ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  ตายเบิด มันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ ใครที่นั่งอยู่ในรถก็คือตายหมดเลยแต่บังเอิญบังเอิญ ตัวผมเองโดนรถชนแล้วก็เลย ออกมาจากรถ แล้วเห็นคน มันไล่ยิงก็แล่นเข้าไปลิฟต์อยู่ใต้ท้องรถ รอลุ้นอยู่ค่ะอาจารย์อย่าเพิ่งจบกำลังสนุกเอา เนี่ย
ตายศูนย์ไหมคะวะ
ก็เลย ก็เลยรอดเลยทุกคน ทะเบียนรถอาจารย์สิออกเลขล่างค่ะอาจารย์เอ้า แสดงว่าเลขบนคือฝันครั้งที่แล้วเหรอ เลขบนคือคือฝันคือฝันว่าถูกสามตัวอย่างนี้บอก ผมก็เซ็งกับกองสลากพลัสนะ มันซื้อง่ายดีอ่ะ ผมซื้อลอตเตอรี่กับกองสลากพลัสงวดนี้สามร้อยใบ ผมนึกคึก ล่างแน่ๆล่างมาบอก เอาทะเบียนรถไหม เอาทีละอันละกัน เอาทีละอันละกัน อาจารย์หายไวๆนะคะคือผมว่าผมจะต้องได้ใส่แว่นตลอดชีวิตแน่เลยทุกคน ผมไปปรึกษาร้านแว่นเขาบอกว่า เอ่อตาแพ้แสง แสงสีฟ้าแสงอะไรก็ไม่รู้เขาเว่าเว่าภาษาเทคนิคเขาแล้วผมบ่รู้ แพ้แสงว่าสัน น่าจะได้ใส่แว่นตลอดเป็นแว่นกรองแสงแบบ อันนั้นน่ะ นะครับต้องได้ใส่แว่นตลอด ถ้าไม่ใส่แว่นคือผมอาจจะตาแดงแล้วก็จะปวดตาแล้วก็ล้าตาตาจะเป็นเหนื่อยเขาบอกแบบนี้ เออ มันมันก็เหนื่อยจริง ลองเขียนอะไรอีกไหม อายุผมเกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี่เลย ทุกคนเป็นไหมเวลาอายุเยอะๆแล้วเราไม่อยากนับไม่อยากจำอายุผมไม่จำนะ สองห้า หกห้าลบสองห้าสามสาม อายุสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองครับ อายุสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสอง อันนี้คืออันแรกที่ผมฝันว่า ถือสามตัวตรง โอ้ยแสงเนาะแสง อ่ะแคป แคปพี่น้อง เสร็จยังเดี๋ยวผมจะเอาทะเบียนรถให้ เอาผ้าเย็นประคบตาค่ะ เห็นบ่พี่น้อง ได้ไป อันนี้เป็นตัวที่หนึ่ง สำหรับงวดนี้ไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับไลฟ์สดวันที่หนึ่ง ไลฟ์สดวันที่หนึ่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ครึ่ง อ๋อสำหรับแนวทางงวดนี้ผมให้ในกลุ่มไปแล้วนะครับทุกคนผมให้ในกลุ่มไปแล้วนะสำหรับแนวทางงวดนี้ให้ในกลุ่มไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่ในกลุ่ม ดูตรงโน้ตด้วยทุกคนดูตรงโน้ตเพราะว่า เอ่อแอดมินโน้ตไว้ให้ในกลุ่มเรียบร้อยแล้ว ใส่เลนปรับแสงเขาบอกว่าใส่เลนปรับแสงใช่ใช่ครับเนี่ยผมไลฟ์สดวันนี้แสงก็เยอะ เห็นอยู่เนาะตรงใจไหม อ่ะทะเบียนรถ
สีดำ
เออสีดำก็ได้ ตอนนี้ปู่ดำก็กำลังสร้างนะครับทุกคน สีหมานสีเขียว